นะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมผมก็ คีย์บอร์ดนะครับ คีย์บอร์ดใหม่นะครับ เออตั้งนานแล้วแหละนะครับ ซื้อมา ตั้งนานแล้วนะครับผมแต่ ไม่ค่อยได้ใช้นะครับผมเนาะ ก็อึ๊บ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 นะครับผม ก็ นี่ก็คอมของผมนะ ก็ผมจะ ได้คอมใหม่วันศุกร์นะครับผม เอ้ยมันพฤหัสนะครับผมเนาะซึ่งมันมีหลายโหมดมากเลยครับผม กล้องผมไม่ค่อยดีนะมันก็เลยกระพริบนะครับ นี่จะเป็นเลื่อนไปข้างๆนะครับผม นะผม เรามาดูโหมดก่อนครับ ที่ฟังก์ชันนะครับ นี่จะเป็นแบบไฟอยู่นิ่งๆนะครับ ไม่กระพริบนะ แต่กล้องมันไม่ดีนะครับ อันนี้จะเป็นไฟครึ่งโหมดนะครับ นี่ก็ มีแต่ไฟตรงนี้นะครับผม อันนี้คือยี่ห้อนะครับผม เนาะ กดแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับผม ที่กดแล้วมันจะกด สมมติกดตัวทีนะครับปึ๊บ ปึ๊บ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  ถ้าสมมติเราเล่นเกมนะครับ เออซึ่งผม ชอบโหมดนี้มากนะครับผมเนาะ มากดที่ฟังก์ชันนะ ไปอีกนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นไงคุณผู้ชม อันนี้คือไฟจะหายเองนะครับ ครับกดที่ฟังก์ชันนะ แล้วก็ เอ ส สอง นะครับปึ๊บ นะครับอันนี้จะเป็นแถวนะครับ อ่ะนี่ผมจะมืด อันนี้เป็น blue switch นะครับ ผมสั่งมาเป็น blue switch นะครับ ปึ๊บ นี่นะครับผม นี่จะเป็นไฟแค่รอบด้านมันครับ ผมกด W ก็ จะเป็นอย่างนี้นะครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคเนาะก็ มันมีหลายโหมดมากนะครับผมผมก็ ขี้เกียจให้ดูแล้วนะครับเนาะก็เอาเป็นว่านะครับผม เดี๋ยว นะผมแค่นี้ก่อนนะครับผมมาเดี๋ยวเรานะครับผมลองไปฟังเสียงคีย์บอร์ด Blue Switch กันนะครับ เดี๋ยวผมแกะ keycap ให้ดูด้วยไปดูกันครับ โอเคครับ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคีย์บอร์ดนะครับ ช่วงนี้อาจจะทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ คีย์บอร์ดหน่อย โอเคครับ ก็เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบายไปเลย